เริ่มที่ปัญหาแรกของ Facebook ชูรักชูรสนะคะ เป็นปัญหาของสาวน้อยค่ะ อายุ สิบแปด ปีนะคะ ถามมาค่ะว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับแฟนมาเกือบ สอง ปีแล้วค่ะ เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหล่อลื่นน้อย แล้วก็ใช้เจลหล่อลื่นช่วยนะคะ รู้สึกดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไร จนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็เจ็บแล้วก็แสบด้วยค่ะ ตรงด้านนอกของน้องสาว คือแบบอาการรู้สึกว่าเป็นมากเลยนะคะ ก็คิดว่าคงจะใส่เจลน้อยไปหรือเปล่า พอหายดีครั้งต่อๆไปใช้เจลเยอะก็ยังมีอาการแบบนี้อีก จนครั้งที่สามก็เลยให้แฟนช่วยดู ปรากฏว่าคือมีรอยแผลเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนโดนขนบาดมีเลือดซึมเล็กน้อยด้วย
อืม
เวลาโดนน้ำแสบมากจนน้ำตาซึมค่ะ
โอ้
พอแผลจะหายมีอาการคันแผลอีก เหมือนแบบแผลเราใกล้หายแบบนั้นนะคะ
อืมอืมอืมเวลาเป็นแผลถลอก
ก็พอไปถูโดนนิดหน่อยก็รู้สึกเจ็บ ครั้งนี้เจ็บนานมากด้วยค่ะ จนกลัวไม่กล้าจะมีเพศสัมพันธ์แล้วค่ะ จะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ขนเนี่ยบางทีตัดแต่งเล็มด้วยตนเองเนี่ย
เล็มใช่ไหม ลองส่งมา
ค่ะ
เวลาตัดหรือว่าเล็มเองเนี่ยตรงบริเวณปลายขนมันก็จะค่อนข้างคมค่ะ
เป็นตอตอแข็งๆใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเวลามีการเสียดสีอ่ะก็บาดทำให้เกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ซึ่งพวกนี้คือเวลาอยู่ข้างนอกเหมือนเวลาผิวเราโดนแผลถลอกบาดนิดเดียวเนี่ยมันแสบอยู่แล้วแล้วบริเวณนั้นเนี่ยพวกเส้นประสาทค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะรู้สึก
อืม ครับ
มากเป็นพิเศษ
แล้วก็อับชื้นด้วยแผลก็จะหายากนะคะ
ใช่นะคะทีนี้จะถามก่อนว่าในอายุ สิบแปด ปีปัญหาเรื่องที่มีเรื่องของช่องคลอดแห้งเนี่ยปกติไหมจริงก็บอกว่าพบได้แต่ว่า
อ่าไม่ค่อยปกติใช่ไหม
ค่อนข้างค่อนข้างน้อยเพราะว่าอายุยังอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนยังทำงานได้ดีแล้วก็ทำงานได้เต็มที่
ครับ
ไม่ใช่เป็นวัยแบบใกล้หมดประจำเดือนและฮอร์โมนไม่ทำงานนะคะนี่ในกลุ่มนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะต้องลองดูก่อนว่าบางทีในเรื่องของการเล้าโลมหรือว่าช่วง foreplay เนี่ย
อืม
มากเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยในโดยเฉพาะในผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เวลาติดเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์อ่ะไม่เหมือนกันผู้ชายก็
ครับ
ค่ะ
จะพร้อมไวกว่าอยู่แล้วนะอันดับแรกอาจจะลองให้คุยกับแฟนดูก่อนว่าในช่วงที่เขาเรียกว่ามีช่วง foreplay หรือว่าการเล้าโลมเนี่ยเป็นช่วงที่กระตุ้นทำให้มีการหลั่งสารหล่อลื่นออกมาตามธรรมชาติเนี่ยลองทำแบบนี้ดูก่อนนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ดูว่าดีขึ้นไหมถ้าสมมติว่าแบบนี้เราไม่ได้ผลยังมีปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งอยู่สาเหตุอย่างอื่นที่พบได้ค่อนข้างบ่อยก็คือเรื่องของการใช้พวกยาคุมกำเนิด
ครับฮอร์โมน
เราพบว่าการใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันก็เป็นการไปเขาเรียกว่าไปเหมือนคุมระดับของฮอร์โมนในร่างกายบางทีก็มีผลทำให้เรื่องของการผลิตพวกสารคัดหลั่งสารหล่อลื่นเหล่านี้น้อยลงกว่าปกติได้นะคะ
ค่ะ
นี่ทางแก้เหมือนที่ทำไปแล้วเนี่ยที่น้องเขาทำไปแล้วก็คือใช้พวกเจลหล่อลื่นก็ถือว่าเป็นวิธีแก้ที่ถูกต้องแล้วแต่ในช่วงที่มีการบาดเจ็บภายนอกเหมือนเราเป็นแผล
อืม อืม
ถ้าเราเป็นแผลแล้วยังไปทำให้เกิดแผลซ้ำๆซ้ำๆอันนี้หมออาจจะแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงไปก่อนเพราะว่ายิ่งพยายามจะไปมีกิจกรรมแล้วเหมือนกับเรามีแผลอยู่แต่ก็ไปเปิดปากแผลเพิ่มแผลก็ไม่หายสักทีเนี่ยมันก็เจ็บซ้ำๆจนกระทั่งตอนนี้มันอาจจะเริ่มเกิดเป็นความกังวลแล้วว่าเราเนี่ยไม่มีความสุขกับกิจกรรมที่มันเป็นการแสดงความรักซึ่งกัน
อืม
เพราะมันเจ็บอะเนาะ
และกันเพราะว่าเจ็บก็จะทำให้กลายเป็นว่ามีความฝังใจว่าเอ้ย ไอ้กิจกรรมที่แสดงความรักเนี่ยเราไม่รู้สึก enjoy แฟนเราอาจจะ enjoy คนเดียวแต่ว่าเราไม่รู้สึก enjoy ไปด้วย ก็ต้องลองเปิดอกคุยกัน
เดี๋ยวจะเป็นปม
ปกติถ้าไม่ใช่แผลประเภทบาดลึกอะค่ะจริงๆไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะหายขาดแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการไปเหมือนเปิดปากแผลเรื่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งหายช้าแล้วก็อย่างที่โน้ตบอกคือ
ครับ
ถ้ายิ่งมีการใส่ชั้นในที่มีการอับชื้นบางทีแผลก็จะยิ่งหายช้าและเสี่ยงติดเชื้ออย่าง
ค่ะ
อืม
อื่นได้